ฮัลโหล สบายดี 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 อ้ายสมเมงกับยาอ้ายเพชรเฮาเนาะ กำลังก้าวลงมา ทีมเก่าทีมเดิมเฮาพี่น้องจ๋า
มื้อนี้มีเมาเด้อมื้อนี้เด้อ
อ๋อ เตรียมตัวไปมีเมา
เมาได้มื้อนี้ได้
ขอร้องขึ้นรถคนละคันเลยนะจ๊ะ
เต็มชุดเลยมื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้สิจ้างเฮียเกษนาไปโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ เพราะทีมงานนี่ทีมงานเมา
เออ
จ้าง 150,000
จ้าง 150,000 เหมาหมดมื้อ
เออ
โอ้ ขาดตัวนะพี่น้อง
แถมที่เงินจ้างเรา
อันนี้ก็วัยรุ่นบ้านท่าแคนเฮาคือเก่าคือเดิมจ้าพี่น้องจ้า นี่วัยรุ่นบ้านท่าแคนเฮาเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อ เล่นสงกรานต์กันแล้วจ้าพี่น้อง บรรยากาศก็คึกคักแฮงขนาด ขึ้นไปแล้วคันหนึ่งพี่น้องจ้า ยางเฮาก็ยังหลวงหลายพายมาก ยังทันได้เอาขึ้นเลย จักเอาขึ้นแน่ ได้จักสอบเนี่ยไอ้สมเมงรอบนี้เนาะ
ได้
ตรงๆ นะ
แปดสอบ
แปดสอบถือว่าได้อยู่เนี่ยไอ้เพชร
ห้าสอบ ห้าสอบ
โอ้ ได้หน่อยสมหน่อยเนาะ มีหลายก็ได้สมหลาย
กระเป๋าหายกับกระตุกน้ำมัน
บรรยากาศคึกคักคือเก่าพี่น้อง ไม้ขัวไม้สะพานก็เตรียมพร้อมแล้ว คาแม่นหยังคือบ่แล้ว ข้อยก็บ่เข้าใจ
เสี่ยว ต้องเบิ่งตั้งแต่เสี่ยวต้นมันสองคนเลย
คาบ่ทันเฮ็ดเพิ่นตอบข่อยพี่น้องเอ้ย นี่ไม้ขัวไม้สะพานเตรียมพร้อมเบิดแล้ว แต่อ้ายน้องเฮายังทันได้เฮ็ด
เจ้าสิเฮ็ดทั้งขัวแล้วก็สิเฮ็ดทั้งสะพาน มีสอง
สิเฮ็ดทั้งสองอย่างเลยแม่นบ่ ขัวก็เฮ็ด สะพานก็เฮ็ด โอ้ คักแล้ว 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 บ้านเฮาปีนี้ก็สิมีทั้งขัว มีทั้งสะพานเลยเนี่ยไอ้สมเอง
เดี๋ยวขึ้น
โดย
ลุงเพชรเอาส่งขายาวหรูหราเนี่ยมื้อนี้ เจ้า
เราสิเตรียมไปเมาเด้ เจ้าเว้านะ เจ้าบอกว่าคะแนนมื้อนี้ทีมงาน
เจ้าเห็นแล้วสายฟางแล้วจะไป
เจ้าเคยได้ยินอยู่เพลงนั่น เจ้าเคยได้ยินเพลงนั่น เพลงของยายไอ้พงษ์สวรรค์หรือยัง
ยัง
เพลงบอกว่าตั๋วเมียไปขายขี้ยาง
บ่ทันได้ยิน
มีไรมี
ข้อยบ่ทันได้ยินจักเทื่อ
เออ ไปเปิดฟังเด้อ ไอ้ตั๋วเมียไปขายขี้ยาง ข้อยละนึกถึงทีมซุเจ้าเลย นี่พวกตั๋วเมียไปขายขี้ยางนี่ ยางนี่ขายแค่อยู่ทางเข้าบ้านนาโพ แต่ซุเจ้าค่ำมืดปืดตายามใดบ่มาจักเทื่อ
ตลาดสองห้องบ่ละเป้าหมายนะ
เออ เป้าหมายตลาดสองห้อง จุดจบอยู่ จุดจบอยู่ไอ้เฮีย อยู่บ้านเฮียล้าน ห้วยแอก พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็วัยรุ่นบ้านท่าแคนเฮาคือเก่าคือเดิม พี่น้องจ๋า ทางนั้นก็เริ่มถ่ายเบื้องหลัง เอาเสียงดอกคูณแจ้วๆ เข้าไปแล้วเนาะ ฮ่า อย่าเด้อ นี่ เขาถ่ายเบื้องหลัง วัยรุ่นบ้านท่าแคนถ่ายเบื้องหลังดอกคูณพี่น้องจ๋า บรรยากาศคึกคักแฮง พุ่นพี่น้อง พุ่นพี่น้องเบิ่ง ยางเตรียมเอาขึ้นรถ ใช่ มาไปด้วย ป๊าด เบิ่งพี่น้อง ยายสมเมงข้ามแล้วสิบ่เอาข่อย หลานข่อยบอก คันหลานข่อยบ่บอกก็คือข่อยคือสิบ่ได้ข้าม ปานนั้นเอิ้นหาดอกคูณ โอ้ย ขึ้นเฮือก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็ข้ามเฮือแล้วพี่น้องเนาะ กำลังสิข้ามไปฝั่งบ้านนาโพ พุ่นอยู่ฝั่งทางพุ่น เดี๋ยวเฮาไปติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ นี่ พี่น้องจ๋า ตอนนี้ข่อยก็ข้ามมาฮอดบ้านนาโพเรียบร้อยแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ตอนนี้ก็อ้ายศรีสวัสดิ์เรากำลัง ยาอ้ายศรีสวัสดิ์กำลังสิเตรียมยางขึ้นรถ ได้จักสอบอ้าย
15 สอบเพิ่ง
อ๋อ เจ้าคือได้หลายแท้อ้าย
ต้นไป
อ๋อ พี่น้องมาฝั่งนี้แฮงแบบคึกคักแฮงขนาดเลย ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย ขายยางนี่ม่วนเด้ ฮัลโหล สบายดี ทีมเฒ่าแก่เฮาเนาะ ยาอ้ายเกษณาก็มาฮอดแล้วจ้าพี่น้องจ๋า ยาอ้ายเกษณาเฮามาฮอดแล้ว
แขวนพระหลวงพ่อคูณนำ
โอ้ พี่นะ เอาดอกคูณนี่นะไปแขวนนะ เออ ถ้าไปแขวนพระ ไอ้
เอาพระออกมาโชว์นำ
<laughs> พี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง บรรยากาศคึกคักแฮงขนาดเลย ออนซอนขนาดเลย คันขัวแล้วสะพานแล้วสิบ่เห็นภาพแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ คันขัวแล้วก็สิบ่เห็นสะพานแบบนี้ ถ้าไผของเล็กของน้อย ของไผแบบได้หน่อย แบบได้สี่เป้าห้าเป้า สามสี่เป้า เขาเจ้าก็สิเอารถไถไปขายฮอดที่เลย นี่นะเขยดำเฮาได้จักสอบเนาะ
ห้าสอบ
จ้า แจ๋ว แจ๋ว
ยางมันสิปิดแล้ว
น้ำยางก็เริ่มหน่อยแล้วเนาะ ไผก็ร่อยหรอลงไปทุกทีทุกที โอเคจ้ะพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งประมาณนี้ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปจ้า